โอ้โห FC แจ้งมาว่า ความไวระดับ 5G FC ถูกใจสิ่งนี้ใช่ไหมคะ เรื่องทำลายไว้ใจจรอย จรอยจัดให้ไม่ขัดใจค่ะ เรื่องแบบนี้ จรอยชอบ เรื่องบ้าพลังใช้กำลังแบบนี้จรอยชอบ เออ โอ้โห สุดจัดนะ หัวหน้าจรอยถือว่าสุดจัดจริงๆ แกเอ้ยแก หน้างานของเราอยู่ที่สายตรี2นะคะทุกคนคะ มาเก็บเศษปูนออกให้เพื่อน ก็ถือใจหัวหน้าเลยล่ะค่ะ เข้าทางเข้าทาง เมื่อวานยังมีครึ้มนะคะทุกคนค่ะ วันนี้จ้าเลยแดด สุดๆ เอาจิ้มไว้ด้วย จิ้มไว้ด้วย อ่ะถอยมา ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วค่ะ จากคลิปก่อนหน้านี้นะ ยังเห็นเป็นกองกองเป็นหลังๆอยู่นะ ตอนนี้จัดไปได้หลายเที่ยวแล้วค่ะทุกคนคะ จะแล้วเสร็จแล้ว อีก2เที่ยวอ่ะ น่าจะอีก2เที่ยวนะคะ2เที่ยวก็เสร็จก็จบ หัวหน้าก็น่าจะได้เกาดินตรงไหนที่มันเป็นเนินๆหน่อยนะ ก็น่าจะได้เก็บเคลียร์ลิงทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็จะย้ายเข้าสู่โรงเรียนบ้านกรวดวิทยาคารเช่นเคยค่ะ ทุกคนคะ ไปทำงานสระเคลียร์งานสระของเราให้แล้วเสร็จ งานสระเรากลัวฝนมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เมื่อวานโชคดีที่ไม่ฝนนะคะ ฝนถัดไปน่าจะทางฝนทางโนนเจริญ คิดว่านะเดาๆแต่เมื่อวันก่อนน่ะ ไม่รอดค่ะ ทุกคนค่ะ วันที่หัวหน้าจะได้ไปตอกเสาเข็มอ่ะไม่รอดนะเกมตั้งแต่เที่ยงเลยโอ้โหอ่ะจับยัดจับยัดไปดำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะบดอัดดีๆนะหัวหน้าจรอยนะ ไม่ใช่ไปถึงเป็นแผ่นบรมเทิมนะ อันนี้มันก็ไม่ไหวนะจ๊ะ แต่มันก็ไม่ใช่หัวหน้าจรอยนะคะหัวหน้าจรอยแกก็เพราะว่าไม่ได้เปิดท้ายเนาะแกก็จะจิ้มจิ้มให้เป็นก้อนเล็กๆอยู่รู้งานรู้งานถือว่ารู้งาน เอาไปเทอยู่ที่ทางบ่อลูกรังนะคะ มันจะมีตรงสระหนึ่งลูกหนึ่งที่มันลึก แล้วพอดีเขาจะทำทาง ก็เลยว่าให้เอาเป็นเศษปูนอะไปเทไว้บ้าง เดี๋ยวก็จะไปหาหินก้อนใหญ่ๆนะคะ เอามาถมให้เขาด้วย แต่ก็ตอนไหนอันนี้ยังไม่รู้ อันนี้ก็คือเราพอเรามีเศษปูนแล้วก็ไปถมลงก่อน ตาออด ตาออด ตาออดมาแล้ว ถอยมาเลย ตาออดถอยมา เอาไง เอาไง หัวหน้าจร๊ย เอาไง ตาออดถอยมา ตาออด เฮ้ย เวลาร้อนก็บ่นว่าร้อนนะทุกคน เวลาฝนก็บ่นว่าฝน <laughs> ชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะพอดีเลยนะทุกคนเนาะ จริงไหม FC ว่าเหมือนยายผึ้งว่าไหม โอ้ย เวลาร้อนนี่ก็บ่นจังว่าร้อน เวลาฝนก็บ่นจังว่าฝน <laughs> อ่ะ ทำไป ตราบใดที่เรายังต้องดิ้นรนเนาะทุกคน ทำไปเถอะ เป็นไรหรอก ร้อนก็ทนเอา เออ โอ้โห หัวหน้า ทุกคนมาดูความฉลาดของแกนะ เนี่ยเมื่อกี้แกขุดหลุมใช่ไหมเดี๋ยวเพิ่งจะเล่าให้ฟัง เมื่อกี้แกขุดหลุมนี่เสร็จแล้วแกก็กวาดลง กวาดลง อันนี้คือวิธีการของเขานะ แล้วแกก็ขุด นี่ เป็นไงอ่ะ คิดได้ไงอ่ะ โอ้รอด เนี่ยเห็นไหม นั่น ไม่ใช่ฝังนะไม่ใช่ฝังนะคอยดูเด้อ ไม่ใช่ฝังนะ เขามีเหตุผลเขาทำแบบมีเหตุผล นี่ เป็นไง ทุกคนอึ้งละสิอึ้งละสิ ไอเราตอนแรกเห็นเขาขุดหลุมไม่ขุดทำไมวะเท่าแก่เขาไม่ได้บอกว่าให้ฝังนะ พอเห็นแก ปัดลงปัดลงแล้วแกล้วง มันก็ง่ายอีกวิธีหนึ่งนะทุกคนใช่ป่ะ โอ้โห อันนี้ ลอกเลียนแบบได้นะคะ <laughs> ไม่มีลิขสิทธิ์ค่ะไม่มีลิขสิทธิ์ <laughs> เนี่ย เป็นไง เพราะว่าถ้าเกิดแกมันปุ้งกีใหญ่ใช่ไหมล่ะ แกจะมาต้อมต้อมต้อมแล้วแกก็ขุดต้อมต้อมต้อมมันเสียเวลาไงปัดลงหลุมปัดลงหลุมแล้วก็ล้วงออกแล้วสุดท้ายก็คือ เอา ปุ้งกีปัดดินนี้ลงมาก็จบเรียบร้อย 1 2 3นี่ ไอ้ยะไอ้ยะ เป็นไงอ่ะเป็นไงล่ะ ความฉลาดหลักแหลมของตาจร๊ยนี่ สุดจัดสุดจัด โพดแล้ววะนะ เรียบร้อยจ้า ทีนี้ก็เหลือเป็น น่าจะเป็นงานของรถไถ รถไถน่าจะต้องได้มา เคลียร์ลิงอีกทีหนึ่ง ถ้าคลิปก่อนหน้านี้อาเพิ่งบอกว่าแกจะ น่าจะสร้างใหม่ไม่ได้สร้างนะทุกคนแกจะปลูกต้นไม้แกบอกว่า ตรงที่เป็นบ้านตรงเนี้ยนะที่ให้เขาอยู่เนี่ยนะเขาไม่ได้ให้ ไม่มีคนอยู่ แกก็เลยจะเปลี่ยนจากตรงนี้ให้มันเป็น ร่มไม้ เป็นร่มไม้ เป็นต้นไม้ ปลูกต้นไม้ พอได้กิน โอ้ สุดจัดค่ะทุกคน ใช่ อ่ะ สจวตมาแล้วจ้ะ มาจากไปต่อไฟเลี้ยว <laughs> สามช่าสักหน่อยสิน้อง น้องนี่ไม่สามช่าเลยน้องนี่ น่าจะเหลืออีกเที่ยวสองเที่ยวค่ะทุกคนค่ะ ใกล้แล้วเสร็จแล้ว ใกล้จะได้ไปต่อแล้วนะ ได้ไปต่อแล้วนะ โอ้ ร้อนมากเลยค่ะทุกคนค่ะ อ่ะ นี่แหละค่ะทุกคนค่ะ หน้างานของเจ้าไขลานฟันปีศาจ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมติดตามในช่องหัวหน้าจร๊ยเจ้ผึ้งCATซิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะจ๊ะ และคุณจะไม่พลาดการทำงานของหัวหน้าจร๊ยและพี่ไขลาน และก็ส้มเช้ง และทีมงานเรืองแสง ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ติดตามมาตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบัน เราก็จะยังคงดำรง เขาเรียกว่าอะไร อัปเดตการทำงานของพี่ไขลานให้ทุกคนได้ชมไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ผิดตกประการใดต้องขอประทานโทษประทานอภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบายจริงๆแล้วนะ แล้วจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ